แต้มแรกมาแล้วครับโอ้ยยังไม่ทันทำอะไรลงลงคันแรกครับเนี่ย เจอ สิ่งแปลกปลอมครับแล้วผม ลอกหักไปแล้วครับ โอ้ขาลอกหักครับ ตามโอ้โหเนี่ย หลุดไปเลยครับคุณบวง ตัวแรกก็ได้ครับโอ้ จะหลุดไม่ได้แล้วตัวนี้ ปลาเหนื่อยไม่เท่าไหร่ผมมันเหนื่อยด้วย แต้มนี้ครับตกปลาท้าฝนกันครับ มารอดูครับว่ายี่สกที่ผมตามหาอยู่ ไซส์ โลสองโลจะมีไหม ก็เงียบๆไปครับตั้งแต่ฝนตกมาคือตัวนี้ครับ ครับมาแล้วครับตามหาทั้งวัน พี่ๆนะนะน้องๆที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะผมโอริโอกับช่องน้องออกัสฟิชชิ่งชาแนลไทยแลนด์นะวันนี้ วันก็เป็นวันหยุดครับช่วงนี้วันหยุดค่อนข้างเยอะครับก็ วันนี้ก็ ยังไม่มีหมายธรรมชาตินะก็เข้ามานั่งเล่นบ่อเหมือนเดิมครับก็จะพานานะมาตกปลายี่สกเหมือนเดิมครับ ก็เป็นบ่อของลุงนิดครับเช่นเดิมครับ กับ อี พี ที่สี่สิบเอ็ดแล้วก็สี่สิบสามนะก็ เคยมาตกบ่อนี้ก็สามเข้ารอบที่สามแล้วรอบนี้ ก็ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับก็ ยังไม่มีนะนะท่านไหนเข้ามาก็มีประมาณอยู่หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกประมาณหก หกกลุ่มนะก็ตกประมาณกับสิบกว่าคนครับ ก็วันนี้ก็ดูดูเขาเป็นวันหยุดก็ดูดูว่า กับปลายี่สกที่ค้างน่าจะเป็นปลายี่สกค้างบ่อนะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับวันนี้ ก็อาทิตย์หน้ามาก็แห้วครับอาทิตย์นี้มาก็ ลองดูครับว่าสถานการณ์วันนี้ปลายี่สกที่ผมมาตามหาเนี่ยจะมีตัวไหม กับเหยื่อที่ผมใช้ก็วันนี้ผมเอาลำระเบิดครับผม ลำระเบิดปีนปอกแล้วก็สูตรสองคนซับเยอะนะ มาใช้ดูครับกับปลาบ่อเคี่ยวๆดูวันนี้น่าจะเคี่ยวมากก็นี่ครับ ก็ผสมไปแล้วล่ะก็นี่ครับ ลำระเบิดครับ ก็แต้มแรกก็ได้ไปแล้วนะครับนะก็ เดี๋ยวก็อยู่ในคลิปดูในคลิปนะครับแต้มแรกก็เป็นปลาสวายใช้ประมาณสองโลกว่านะครับ ก็ได้มาแล้วแต้มนึง ก็เล่นสักคันลอกผมหักไปเลยครับตัวนี้ ออกมาตัวแรกก็ใส่ไปเลยลอกหักเลยครับโอ้โห มันคุ้มมันจะคุ้มหรือเปล่าเนี่ย ขาหักไปเลยครับตัวนี้ อ่า จะคุ้มไหมเนี่ยโอ้โห น้ำตาจะไหลครับ ตรงนี้หักทั้งขาไปเลยนะ ก็เอามาสามชุดวันนี้ก็เหลือแค่สองครับก็จะชงใช้แค่สองชุดนั่นแหละ ก็ดูครับว่าสถานการณ์วันนี้จะเป็นยังไง ก็รอติดตามรับชมกันนะครับผม ก็ ฝากขอบคุณพี่ๆน้าๆน้องๆที่คอยกดไลค์ กดแชร์กดคอมเมนต์ กดติดตามกด subscribe กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับผมก็ เดี๋ยววันนี้ก็ติดตามดูกันเลยครับว่าว่ายี่สกที่ผมตามหาวันนี้ จะได้สักกี่แต้มครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ว่าจะเป็นยังไง ตามดูเลยครับ แต้มแรกมาแล้วครับโอ้ยยังไม่ทันทำอะไรลงลงคันแรกครับเนี่ย เจอ สิ่งแปลกปลอมครับแล้วผม ลอกหักไปแล้วครับ โอ้ขาลอกหักครับ ตามโอ้โหดิ หลุดไปเลยครับคุณบวง แล้วก็ใส่ความ ความบันเทิงกันตอนนี้ ดูป่าอะไร โหเล่นสัก ขาลอกผมหัก โหตัก ที่ตักผมไม่ได้มาซะเลย ลำบากแล้วครับผม ต้องยอมเล่นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยปล่อยไปเรื่อยๆนะ ไม่งั้นหลุดแน่ครับ โหแม่งมาหักตอนนี้ซะเลยเดี๋ยว เวลาเยอะแยะไม่หัก จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ออกกระสุนหักสิ ตัวแรกก็ได้ครับโอ้ เดี๋ยวหลุดไม่ได้แล้วตัวนี้ ปล่อยให้มันเหนื่อยไปกันนะ ปลาเหนื่อยไม่เท่าไหร่ผมมันเหนื่อยด้วย น่าจะสวายครับ ครับน่าจะหมดแล้ว ไซส์ไม่ใหญ่ครับน่าจะประมาณสองโล อ่ะนี่โอ้โหเล่นจะลอกหักเลย น้ำเช้าครับ เอ้ยมาแต้มแหละ เอ้ยเอา เล่นสลอกผมหักเลย โอเคเดี๋ยวตามดูต่อครับอันนี้ผมเพิ่งลงไม้แรกกันนะ เรื่องลงไม้แรกครับดูว่าไม้สองไม้สามจะเป็นไงผมต้องเปลี่ยนคันแล้วครับเพราะลอกผมหักไปแล้วคันนึง ลอกหักไปแล้วขานึงนะ โอ้โคตรเซ็งเลยคุ้มไหมเนี่ย แต่ตามดูต่อครับ โอ้โห เหนื่อย เดี๋ยวไปลงเหยื่อ ครับนะเดี๋ยวมาตามดูครับว่ายี่สกผมตามหาวันนี้จะมีตัวไหมเดี๋ยวตามดูบรรยากาศรอบบ่อครับไปดูกัน แล้วก็มีนะมุมบ่อโน่นสองคนแล้วก็มุมโน้นสองคน นี่ครับผมก็ลงเบ็ดไว้นี่ หักไปชุดนึงแล้วผม นี่ รอบๆบ่อครับ ดูบรรยากาศไปก่อนนะครับปลายังไม่กิน ตามดูต่อครับผม ที่สามที่สี่มาเป็นพวงนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่ก็เป็นปลานิลนะครับ นิลไซส์สวยครับผมนี่แต้มที่สองที่สามครับ เนี่ยนี่แต้มที่สี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ ผมจะตามดูต่อครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง วันนี้ปลานิลค่อนข้างที่จะเยอะนะครับปลานิลเล็กเดี๋ยวดูว่ายี่สกที่ผมมาตามหาจะมีตัวไหม ก็น่าจะมียี่สกค้างบ่ออยู่ครับแต่ไม่รู้ว่าจะเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวมาตามดูนะครับผม ว่าวันนี้ลำระเบิด จะได้กี่โลแล้วผมมาแล้วครับผมตามดูปลานิล นี่เป็นไซส์ ปลาเกลือครับผม นี่ครับ วันนี้ไซส์ปลาเกลือครับผม แต้มที่หกนะ ตามดูครับ ยังเป็นน่าจะเป็นปลานิลอยู่เหมือนเดิม แต่ลงฝูงปลานิลจริงๆมันนะ นี่ครับ ไปเจ็ดโอ ปลาเกลือครับปลาเกลือ นี่ครับ วันนี้คนได้ปลาเกลือแล้วดูแล้ว นี่ครับ ตามดูต่อครับผม เอาเข้านะดูแต้มนี้กัน ตีลงเมื่อกี้ เหยื่อยังไม่ละลายเลย นี่ เหยื่อไม่ทันละลายเลยเพิ่งตีลงไป สวยๆครับผม ตามดูต่อครับมาดูแต้มนี้ครับ ไม่หนึ่งพันเท่าไหร่ ยี่สิบแว่น มาแล้วครับ ยี่สกไซแว่นครับผม นี่ เออ ไซแว่นแว่นโอ้โหดึงคันแสลงเลยครับนี่ ไซยังโตไม่โตใช้ประมาณนี้ ประมาณห้าหกขีด ตามดูต่อครับผม แต้มนี้ครับตกปลาท้าฝนครับ ฝนตกก็แย่ครับผม ยี่สกไซแว่นมาพร้อมฝนครับ นี่ครับเป็นไซเดิม โอ้โห นี่ครับผม ตามต่อครับผม ปลามาเมื่อฝนตกครับโอ้ มาพร้อมฝนซะเลย ดูครับหัวบ่อเมื่อกี้นี่ขึ้นตัวใหญ่อยู่นะแต่ดูผมว่าจะได้ตัว ไซส์เกินตัวนี้ไหมไซส์ขวดครับ ตามดูครับ นี่ วิ่งแล้ว แต่ไม่รู้จะเป็นไซส์อะไรครับ จะเป็นไซส์เล็กมั้ง หรือว่าจะเป็นไซส์อะไร น่าจะไซส์เล็กครับ ไซส์แว่นครับ ไซส์แว่น แรงดีมากครับตัวนิดเดียว เนี่ย ยังเป็นไซส์นี้อยู่นะ ยังหาไซส์ใหญ่ไม่เจอครับเอาไปไซส์เล็กไปก่อนครับผม ตามดูต่อครับ ก็ตอนนี้ก็ ช่วงเวลาสักประมาณสักสี่โมงเย็นนะ ก็ มารอดูครับว่ายี่สกที่ผมตามหาอยู่ ไซส์ โลสองโลจะมีไหม ก็เงียบๆไปครับตั้งแต่ฝนตกมา ก็เงียบเลย ทั้งปลานิลทั้ง ปลายี่สกปลาอะไรก็เงียบกริบเลยครับ ไม่เข้าไม่เอาเหยื่อเลย ก็รอดูครับว่าช่วงเย็นๆสักสี่โมงห้าโมงดูมันจะเอาไหม ก็ เดี๋ยวมาตามดูต่อ ครับมาแล้วครับตามหาทั้งวัน ไม่มีตะกร้อไม่มี อะไรถือครับเนี่ย ไม่มีอะไรตักครับต้องเล่นเหนื่อยๆก่อน โอ้ยมาแล้วครับ นี่ครับโอ้ตามหาทั้งวัน โอ้หลุดพอดีเลย โอ้เอามาแล้วนี่ครับโอ้ นี่ครับผมมาแล้วครับตอนเย็นโอ้ สำเร็จแล้ววันนี้ ดูต่อครับผมนี่ครับ โอ้ น่าจะมีสองกับสามครับตัวนี้ ตามดูต่อครับผมเย็นๆนะครับ ครับนะผมโอริโอกับช่องน้องออกัส Fishing Channel Thailand นะวันนี้ก็ มาตามหายี่สกครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับช่วงประมาณสี่โมงเย็นห้าโมงนะ กว่าก็โอ้โหกว่าจะกินได้ก็ตกมาประมาณช่วงเย็นนะครับห้าโมงก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผม วันกับวันนี้ก็กับการตามล่าหายี่สก ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้าๆน้องๆที่มีใจรักในเกมกีฬาการตกปลานะ ที่คอยกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ คอมเมนต์ให้ดีๆแล้วก็ติชมแนะนำกับช่องเล็กช่องนี้ด้วยดีเสมอมานะครับผมก็ ขอขอบคุณมากครับผมโอกาสหน้าผมจะไปทำ คลิปไหนหมายไหนก็รอติดตามรับชมกับ คลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยว